ถุงดำเขาเอาไว้ใส่ขยะ ใช้งานให้ถูกนะ ไม่ใช่เอามาคลุมหัว ใช้ไม่ถูกทางพากันทำไปทั่ว เอามาคลุมหัวมันก็เลยใจขาด ร่ำเรียนมากว่าจะได้เป็นใหญ่ อนาคตต้องหมดไป ในพริบตา ซื้ออะไรมาเขาให้อ่านวิธีใช้ ถุงดำมีหลายไซส์ เขาเขียนไว้ให้ใช้คลุมหัวหรือไง อย่าใช้ชีวิตบนความประมาท พลาดมาแล้วมันอดสู เคยกินดีชีวิตหรู ต้องเปลี่ยนไปอยู่ฮ่องกง